อันดับแรกหาไส้เดือนก่อนนะครับ ที่เราจะไป ปักเบ็ดในทุ่งนา บรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศทุ่งนาบ้านเรา เดินหาที่ปักเบ็ดนะครับ เมื่อเจอไม้แล้วก็ เอาไส้เดือน ใส่ตะขอเบ็ดแล้วครับ แล้วก็ปักลงไปข้างคันแทนาเลย เมื่อปักเสร็จแล้วก็ บรรยากาศ หลังปักเบ็ดเสร็จนะครับ มืดๆค่ำๆรอลุ้นตอนกลางคืนครับผม ก็กลางคืนแล้วนะครับ
ได้เวลายามเบ็ดแล้วนะครับ
ได้เวลา พยายามเบ็ดแล้วนะครับ รอดูว่าจะหมานไหมกี่ตัว
ยังไม่มา ไม่โดนครับ
หมานแล้วครับ ปลาดุกครับ
เอ้า
ปลาดุก ได้ปลาดุกนะครับ แต้มแรกครับ
ปลาอย่างนอ
ครับ ปลาดุกนะครับ โอ้ ไซส์งามๆเลยนะครับ ก็ได้แต้มแรกนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ พยายามเบ็ดนะครับผม อากาศสดชื่นครับผม ก็เดินทางไปยามเบ็ดนะครับ อากาศสดชื่นมากเลยครับ บรรยากาศตอนเช้า คันแรกก็ไม่หมานนะครับ ฟาวนะครับผม ไปลุ้นคันคันต่อไปนะครับผม ไม่หมานนะครับ ไปลุ้นคันนี้ครับ เห็นมุดๆนะครับ จมเลยครับ ไม่รู้ว่าโดนปลาอะไรนะครับผม อะไรครับ ปลาช่อนนะครับผม ปลาช่อน ไซส์งามๆเลยนะครับ ไม่หมานนะครับ ไปลุ้น ขนาดเท่าขาลูกเลยนะครับผม ปลาช่อนนะครับ ขาลูกสาว